อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำแบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานทางคณิตศาสตร์นะคะอ่าหน้าที่สองนะคะ มาฟังคำสั่งกันเลยค่ะ ขีดกากบาททับตัวเลือกที่เป็นคำตอบของการนับเพิ่มและนับลดนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะเด็กๆอ่า เด็กๆเห็นไหมคะ เขาจะกำหนดตัวเลขมาให้เราแล้วให้เราหาตัวเลขที่หายไปนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมที่หายไปอ่าสิบเขากำหนดมาให้สิบ ยี่สิบ แสดงว่าเป็นการนับเพิ่มครั้งละสิบอ่าตัวเลขที่หายไปได้แก่เลขอะไรนะกอไก่สี่สิบกับสามสิบใช่ไหมคะ ขอไข่ยี่สิบห้ากับสามสิบใช่ไหมคะ คอควายสามสิบกับสี่สิบใช่ไหมเอ่ยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อไหนตอบถูกนะคะดูจากจุดสิบ ยี่สิบ ต่อจากยี่สิบคืออะไรคะเด็กๆสามสิบ ต่อจากสามสิบก็คือสี่สิบ ต่อจากสี่สิบก็คือห้าสิบ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่หายไปในช่องสี่เหลี่ยมคือเลขอะไรกับเลขอะไรคะ อ่าถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ววงกลมลงไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะ อ่า ให้เรามาหาตัวเลขที่หายไป เด็กๆเห็นช่องสี่เหลี่ยมไหมคะ ที่เขากำหนดมาให้สองช่องนะคะ เราจะต้องมาหาตัวเลขที่หายไปนะคะ อ่า เด็กๆสังเกตตัวเลขซิข้อนี้นับเพิ่มหรือนับลดคะ อ่า เลขตัวข้างหลังมันน้อยกว่าตัวที่อยู่ข้างหน้า เพราะฉะนั้นข้อนี้คือการนับลดนั่นเองนะคะ อ่า ลดครั้งละเท่าไหร่ล่ะ เด็กๆสังเกตสามสิบห้ากับสามสิบ ลดครั้งละเท่าไหร่คะ ครั้งละห้านั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะมาช่วยกันนับลดครั้งละห้า จากสี่สิบห้านะคะ สี่สิบห้าลดห้าก็เหลือสี่สิบ สี่สิบลดลงอีกห้าเหลือสามสิบห้า สามสิบลดลงอีกห้าเหลือยี่สิบห้า ยี่สิบห้าลดลงอีกห้าเหลือเท่ากับยี่สิบนะคะ ทีนี้มาดูกอไก่ขอไข่คอควาย ข้อไหนตอบได้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันทีละข้อกอไก่ห้าสิบกับสามสิบห้าใช่ไหมคะ ขอไข่สี่สิบกับยี่สิบห้าคอควายสี่สิบกับสามสิบห้าข้อไหนเอ่ยถูกต้อง อ่า ข้อไหนถูกต้องเราก็ทำไมคะลูก วงกลมลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำในส่วนที่สองนะคะของใบนี้เห็นไหมคะ มาฟังคำสั่งกันค่ะ เติมตัวเลขที่เป็นคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า นี่เขาให้เราหาคำตอบกันนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูข้อที่แปดนะคะ อ่า ข้อที่แปดเด็กๆอ่านโจทย์ก่อนเลยค่ะ โจทย์ว่ายังไงคะ ยี่สิบหก บวก ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบหก บวก ยี่สิบสาม เราต้องใช้หลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยบวกหลักหน่วยได้แก่ หก บวก สาม หก บวก สาม ได้เท่าไหร่คะ เอานิ้ว เอาหกไว้ในใจนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว หก แล้วก็ เจ็ด แปด เก้า นะคะ ต่อไปเราก็เขียนเลขเก้าลงไปเลยค่ะ ต่อไป สอง บวก สอง ได้เท่าไหร่คะ เอาสองไว้ในใจชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว สอง แล้วก็สาม สี่ นะคะ เพราะฉะนั้นหลักสิบบวกกันได้เท่ากับสี่ เราก็เขียนเลขสี่ลงไป เพราะฉะนั้น ยี่สิบหก บวก ยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่คะ สี่สิบเก้า นะคะ เราได้คำตอบแล้วให้เราเขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่เก้านะคะ จากโจทย์นะคะ สามสิบหก บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่ บวกต้องเป็นการนับเพิ่มนะคะ อ่า เราเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก่อนเลยค่ะ หก บวก ศูนย์ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ศูนย์ไม่มีค่า หก บวก ศูนย์ ก็ได้เท่ากับ หก นั่นเองนะคะ อ่า ต่อไปหลักสิบบวกหลักสิบ สาม บวก หนึ่ง เอาสามไว้ในใจนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว นับเพิ่มอีกหนึ่ง สามก็เป็นสี่นะคะ เราก็เขียนเลขสี่ลงไปที่หลักสิบเลยค่ะ อ่า เพราะฉะนั้น สามสิบหก บวก สิบ ได้คำตอบเท่าไหร่คะ สี่สิบหก นั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ อ่า มาฟังโจทย์กันก่อนเลยค่ะ สี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า นะคะ สี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า อ่า วิธีลบนะคะ นับลดนะคะ เด็กๆ ทีนี้มาดูกันเลยค่ะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย แปด ลบ ห้า ได้เท่าไหร่ ให้เด็กๆเอานิ้วขึ้นมา ห้า นิ้ว นับลดจาก แปด แปด แล้วก็ เจ็ด หก ห้า สี่ สาม เพราะฉะนั้นหลักหน่วย แปด ลบ ห้า ได้เท่ากับ สาม เขียนเลข สาม ลงไปที่หลักหน่วยเลยค่ะ ต่อไปหลักสิบลบหลักสิบ สี่ลบสอง ได้เท่าไหร่ เอานิ้วขึ้นมาสองนิ้ว นับลดจากสี่นะคะ สี่แล้วก็ สาม สอง นะคะ เพราะฉะนั้น สี่ลบสอง ได้ สอง อ่า เด็กๆก็เขียนเลขสองลงไปที่หลักสิบเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบแปด ลบ ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ ยี่สิบสาม นั่นเองนะคะ